10 สุดยอดดาบในตำนาน ดาบถือว่าเป็นอาวุธที่มีชื่อเสียงมานานหลายศตวรรษ ในตำนานและนิยายหรือวรรณกรรมก็ปรากฏดาบมากมาย ซึ่งล้วนเป็นดาบที่น่าเหลือเชื่อ และเป็นดาบวิเศษ ซึ่งหลายคนอยากครอบครอง ดาบเหล่านี้มีอยู่จริงหรือไม่นั้น ทุกวันนี้ยังไม่มีคำตอบแต่อย่างใด และนี่คือ 10 เรื่องของดาบในตำนานที่หลายคนรู้จักกันดี อันดับที่ 10 The Sword in the Stone ดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ เป็นดาบที่หลายคนรู้จักกันดี เพราะเป็นดาบประจำตัวของกษัตริย์อาเธอร์ ที่เล่าลือว่ามีอำนาจวิเศษ หรือมีความเกี่ยวข้องกับสิทธิ์ในการปกครองแผ่นดินอังกฤษ ครั้งแรกที่ดาบปรากฏมันถูกปักในศิลา ที่หากผู้ใดดึงมันออกมาได้จะได้เป็นกษัตริย์อังกฤษ ซึ่งผลปรากฏว่าอาเธอร์สามารถทำได้คนเดียว แน่นอนไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ มีอยู่จริงหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามมีดาบปักหินแบบเดียวกัน ในประเทศอิตาลี สมัยศตวรรษที่ 12 โดยอยู่ในโบสถ์ซัน galgano ชานเมืองเซียนา ตำนานเล่าว่าดาบนี้มีความคมมากสามารถตัดหินได้ราวกับเนย กล่าวกันว่าดาบนี้เป็นดาบคู่กายของนักบุญ galgano ในช่วงแรกของชีวิตเป็นคนไม่ดี ก่อนที่จะกลับใจอุทิศตนเพื่อศาสนา เพื่อแสดงความประสงค์ว่าเขาจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ เขาเลยปักดาบลงบนหินบนเนินเขาลูกหนึ่งเพื่อยุติทางโลก และภายหลังก็มีการสร้างโบสถ์ครอบคลุมดาบนั้น บางคนเชื่อว่าดาบนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจในตำนานยุคกลางกษัตริย์อาเธอร์นี้เอง ปัจจุบันเราสามารถพบเห็นดาบที่ว่าในซากปรักหักพังโบสถ์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเซียนาอิตาลี อันดับที่ 9 The Kusanagi ดาบคุซานางิ แปลเป็นไทยได้ว่าดาบตัดหญ้า หรือดาบอามิโนะมุราคุโมะ ซึ่งแปลว่าดาบเมฆสวรรค์ชุมนุม อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นดาบประจำตัวของซาสึเกะจากนารูโตะ หรือดาบประจำตัวละครเท่ๆในการ์ตูนญี่ปุ่น หากแต่เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาอย่างน่าเหลือเชื่อ กล่าวกันว่าเมื่อครั้งเทพวายุซาซาโนโอะปราบงูยักษ์8หัว ยามาตะโอโรจิได้แล้ว เขาก็ได้พบดาบวิเศษที่ฝังอยู่ที่หางทั้ง4ของงู และเขาก็ได้เก็บไว้ให้เทพีอามาเทราสุแห่งพระอาทิตย์ผู้เป็นพี่สาวเก็บเอาไว้ ซึ่งต่อมาเทพีอามาเทราสุก็เป็นต้นตระกูลของจักรพรรดิญี่ปุ่น ดาบคุซานางิจึงเป็นของวิเศษที่ตกทอดสู่จักรพรรดิญี่ปุ่นเรื่อยมาจากรุ่นสู่รุ่น ดาบคุซานางิถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิญี่ปุ่น รวมกับแก้วยาสุกิและกระจกยาตะ ดาบแสดงถึงความกล้า ซึ่งในตำนานของญี่ปุ่นมักปรากฏชื่อของดาบคุซานางิไว้มากมาย ทุกวันนี้กล่าวกันว่าดาบคุซานางิอยู่ในศาลเจ้าอันซึตะในนาโกย่า ซึ่งดาบถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี และไม่มีการออกแสดงต่อหน้าสาธารณะมานานหลายศตวรรษ แต่อย่างไรก็ตามดาบจะนำออกมาเป็นครั้งคราวในพิธีราชาภิเษกของจักรพรรดิ แต่ดาบจะถูกห่อไว้อย่างมิดชิดจนไม่เห็นตัวดาบ ทำให้ทุกวันนี้ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าดาบคุซานางิยังคงอยู่หรือไม่แต่อย่างใด อันดับที่ 8 ดูเรนเดล เป็นเวลาหลายร้อยปี ที่ดาบลึกลับเล่มหนึ่งได้เสียบไว้ที่หน้าผา ในสภาพเป็นชิ้นส่วนของดาบที่หัก ด้านบนที่สามารถมองเห็นได้จากลานแห่งเซนต์ไมเคิลในเมืองโรคามาดู ประเทศฝรั่งเศส ทุกคนเชื่อว่ามันเป็นดาบดูเรนเดลของอัศวินโรลันอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ ตามตำนานเล่าว่าโรแลนด์พลาดท่าให้กับพวกซาลาเซน โรแลนด์พยายามทำลายดาบนี้ทิ้ง เพราะไม่อยากให้ตกในมือศัตรู เขาฟาดดาบใส่หน้าผา แต่แทนที่ดาบจะหักกลับทำให้เกิดรอยแยกบนผาแทน ซึ่งดาบนี้เสียบหน้าผาแห่งนี้เรื่อยมา จนกระทั่งปี 2011 ดาบก็ถูกเอาออกเพื่อมอบให้กับพิพิธภัณฑ์ในปารีสเพื่อจัดแสดง มันเป็นดาบดูเรนเดลจริงหรือ ตามตำนานเชื่อว่าดาบดูเรนเดลเป็นดาบที่ว่ากันว่ามีพลังอำนาจแห่งลม และเป็นดาบที่ไม่สามารถทำลายได้ เชื่อว่าเป็นดาบประจำตัวของเฮกสเตอร์แห่งทรอย ต่อมาก็เป็นดาบของอัศวินโรแลนด์ ตามที่ปรากฏในเพลงของโรลัน กล่าวถึงภายในด้านดาบบรรจุฟันซี่หนึ่งของเซนต์ St.Peter เลือดของเซนต์บาซิล เส้นผมของเซนต์เดนิส และชิ้นส่วนอาภรณ์ของพระแม่มารี อย่างไรก็ตามสิ่งที่รู้คือสมรภูมิสุดท้ายของอัศวินโรรันคือสงคราม Battle of Roncesvalles Pass ซึ่งเป็นคนละแห่งที่ดาบฝังอยู่ อันดับที่ 7 The Cursed Muramasas ดาบมุรามะสะเป็นดาบญี่ปุ่นโบราณที่มีชื่อเสียง กล่าวกันว่ามันเป็นของช่างตีดาบเซนโงมุรามะสะ ที่ตีดาบขึ้นด้วยการใส่ความเครียดแค้นลงไป จนมีชื่อเสียงในฐานะอาวุธปีศาจเป็นสัญลักษณ์ของความบ้าคลั่งและกระหายเลือด จนมีเรื่องเล่าว่า ถ้าคาตานะของมุรามะสะไม่ได้ดื่มเลือดจะไม่ยอมคืนฝัก มีคำสาปที่ทางการมีราชโองการห้ามพกดาบ เฉพาะดาบยี่ห้อมุรามะสะ ประกาศราชโองการนี้โชกุนโตกุงาวะอิเอยาสุเป็นคนสั่ง เล่ากันว่าเขาหวาดกลัวดาบมุรามะสะมาก เพราะครอบครัวพ่อภรรยาและบุตรชายบุญธรรม ต่างถูกฆ่าด้วยดาบมุรามะสะ ถึงขั้นออกกฎหมายห้ามพกดาบมุรามะสะจากนั้นเป็นต้นมา ดาบมุรามะสะมีคำสาปจริงหรือ ไม่มีใครตอบได้ นอกจากจะบอกได้ว่าดาบมีความคมเป็นเลิศ คมชนิดเหนือธรรมชาติ จึงไม่แปลกใจที่ดาบมุรามะสะจำนวนมากนิยมใช้ในช่วงสงครามกลางเมือง ซึ่งน่าจะเป็นที่มาของดาบกระหายเลือดในที่สุด อันดับที่ 6 The Honjo Masamune ตรงข้ามกับดาบมุรามะสะ ในตำนานเล่าว่าเป็นดาบ Masamune นี้เกิดมาเป็นคู่แข่งมุรามะสะโดยเฉพาะ เพราะคนที่ตีไม่ได้กระหายเลือดแบบมุรามะสะ แต่ตีเพราะต้องการให้ผู้ใช้ดาบป้องกันตนเองจากอันตรายทั้งปวง กล่าวกันว่าดาบนี้คมมากตัดได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอากาศ ดาบของช่างทำดาบ Masamune นี้ล้วนเป็นสมบัติแห่งชาติญี่ปุ่น ทุกดาบที่เขาตีล้วนเป็นตำนานหนึ่ง และหนึ่งในนั้นคือดาบ Honjo Masamune ซึ่งเป็นดาบคู่กายของผู้สำเร็จราชการจากรุ่นสู่รุ่นสมัยเอโดะ ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในดาบญี่ปุ่นที่ดีที่สุดที่ทำขึ้นมา เป็นสุดยอดของดาบของโลก แต่หากสมัยสงครามโลกครั้งที่สองดาบนี้ถูกมอบให้ทหารอเมริกันคนหนึ่ง ที่อ้างว่าเป็นทหารม้าที่ 7 ของสหรัฐ ก่อนที่มันจะหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบเห็นสุดยอดดาบเล่มนี้อีกเลย อันดับที่ 5 Joyeuse Joyeuse แปลว่าความสุข เป็นดาบคู่กายของพระเจ้าชาเลมาน กษัตริย์ของชนชาติแฟรงค์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก ดาบของชาญปรากฏในหลายตำนาน และตามหน้าเอกสารประวัติศาสตร์ ตามตำนานเล่าว่าด้ามจับบรรจุหอกศักดิ์สิทธิ์ ส่วนประวัติศาสตร์เล่าว่าชาญได้ใช้ดาบนี้ตัดหัวซาลาเซนผู้บัญชาการ โคซูโบและอัลเจนเดอแดนสหายของเขา และเนื่องด้วยดาบนี้เคยหายไปในระหว่างสงครามทำให้มีการกล่าวอ้างถึงดาบของชาญอยู่สองแห่ง อย่างไรก็ตามดาบ Joyeuse ก็กลายเป็นเครื่องที่ใช้ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ฝรั่งเศส ส่วนอีกด้ามหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นดาบของชาญคือดาบอันติล่าในเวียนนา ปัจจุบันดาบถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ลูฟในประเทศฝรั่งเศส และมันยังคงสดใสแวววาวดุจดวงอาทิตย์ แม้จะผ่านเวลาหลายร้อยปีก็ตาม อันดับที่ 4 St.Peter Sword มีหลายตำนานกล่าวถึงดาบของ St.Peter ว่าเป็นดาบที่ St.Peter หนึ่งในอัครสาวกของพระเยซู ใช้ตัดหูข้างขวาของคนรับใช้ของมหาปุโรหิต เป็นผู้มีส่วนร่วมในการจับกุมพระเยซู ซึ่งนักบุญปีเตอร์ได้ใช้ดาบตัดหูคนรับใช้ เพื่อป้องกันไม่ให้พระเยซูถูกจับ ในช่วงการจับกุมพระเยซูที่นำไปสู่การตรึงไม้กางเขน ตามตำนานอังกฤษได้เล่าว่าดาบได้เข้ามายังอังกฤษโดยโจเซฟแห่งอาริมาเทีย ผู้เก็บศพพระเยซู และในตำนานเล่าว่าเป็นคนนำถ้วยศักดิ์สิทธิ์มายังอังกฤษในปี 968 ดาบก็ปรากฏในโปแลนด์โดยบาทหลวงจอร์แดน และอ้างว่าเป็นดาบของนักบวชปีเตอร์ของจริง ดาบที่ว่าไม่ได้สวยงามอย่างที่หลายคนคิดไว้ เป็นดาบที่ปลายกว้างคล้ายมีดตัดอ้อย และแน่นอนว่าก็เหมือนดาบเล่มอื่นๆ เพราะไม่มีใครมั่นใจว่าเป็นดาบที่แท้จริง เพราะไม่มีหลักฐานอะไรที่ยืนยันแน่ชัด การตรวจสอบโลหะก็ไม่สามารถระบุวันที่แน่นอน ปัจจุบันดาบถูกจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์อาร์คดิโอเซซานประเทศโปแลนด์ อันดับที่ 3 The Wallace Sword เซอร์วิลเลียมสวอตอัศวินและผู้รักชาติชาวสกอต ผู้นำการต่อต้านครอบครองสกอตแลนด์โดยอังกฤษ ระหว่างสงครามอิสรภาพของสกอตแลนด์ จนได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษในประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์ ในตำนานเล่าว่าส่วนประกอบของดาบทำมาจากผิวหนังของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นฝัก ด้ามดาบและเข็มขัด โดยเชื่อว่าหนังมนุษย์เป็นของฮุกเดแคชชิงแฮม เหรัญญิกของสกอตแลนด์ ที่ Wallace ถลกหนังของเขา หลังจากชนะในการต่อสู้สะพานสเตอร์ลิง หลังจากวิลเลียมเสียชีวิต ดาบของ Wallace ถูกยึดได้ที่ปราสาทลูดอนเป็นเวลานาน ปัจจุบันถูกนำไปจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ Wallace ใกล้เมืองสเตอร์ลิง แต่อย่างไรก็ตาม ก็เชื่อว่าดาบในตอนนี้ไม่ใช่ดาบของ Wallace อันดับที่ 2 The Sword of Goujian ในปี 1965 มีดาบเล่มหนึ่งถูกค้นพบในหลุมศพหนึ่งในท่อระบายน้ำแห่งหนึ่งในหูเป่ยประเทศจีน แต่ที่น่าแปลกคือแม้เวลาจะผ่านไปนาน 2,000 ปีแล้วก็ตาม ซึ่งยังแช่น้ำอีกต่างหาก ดาบก็ยังคงความคมไม่เกิดสนิมแม้แต่น้อย จากจารึกบนตัวดาบระบุว่าเป็นของกษัตริย์กูจินแห่งยู และยิ่งตรวจสอบยิ่งพบเรื่องน่าประหลาดใจ ไม่ว่าจะงานแกะสลักที่มีความละเอียดไม่น่าเชื่อ ความยืดหยุ่นที่น่าประหลาด จนไม่น่าเชื่อว่าเป็นดาบที่ทำมาเมื่อนานมาแล้ว ดาบดังกล่าวสามารถคงสภาพดีเยี่ยมได้อย่างไร ในเมื่อมันมีอายุ 2,000 ปี จากการทดสอบพบว่าเขาใช้สารเคมีบางอย่าง ที่ทำให้ไม่เกิดสนิมบนตัวดาบทำจากทองแดงทำให้เกิดความเสื่อมลงง่ายๆ ขอบทำจากดีบุกซึ่งล้วนรักษาความคมได้เป็นอย่างดี อีกทั้งฝักดาบเองก็ยังมีสภาพเป็นสูญญากาศ สามารถป้องกันออกซิเดชันของตัวดาบได้ ปัจจุบันดาบอยู่ในการครอบครองของพิพิธภัณฑ์จังหวัดหูเป่ย อันดับที่ 1 The Seven-Branched Sword ในปี 1945 มีการค้นพบดาบลึกลับเล่มหนึ่งที่ศาลเจ้าอิสึกุชิมะ ที่แปลกคือดาบมีลักษณะไม่เหมือนดาบอื่นที่เรารู้จัก คือมีแฉก6แฉก แต่แขนงออกมาจากด้านข้างของดาบ มีแฉกตรงปลายถือว่าเป็น7ทำให้ถูกเรียกว่าดาบ7แฉก น่าเสียดายจากจารึกบนตัวดาบจางทำให้มองไม่ชัด แต่เชื่อว่าเป็นดาบที่ราชวงศ์เกาหลีมอบให้ราชวงศ์ญี่ปุ่นยามาโตะแทนมิตรไมตรีต่อกันตั้งแต่สมัยอดีตกาลซึ่งเป็นอาวุธเก่าแก่ที่สำคัญที่ถูกเก็บไว้ในศาลเจ้าเรื่อยมานอกจากนี้ดาบที่ว่านั้นปรากฏอีกหลายตำนานของญี่ปุ่น อีกทั้งยังเชื่อว่าเป็นดาบของจักรพรรดินีจิงจู หนึ่งในจักรพรรดิในตำนานของญี่ปุ่น นักประวัติศาสตร์ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีตัวตนอยู่จริง เนื่องด้วยความยากเย็นในการค้นหาและวิเคราะห์ข้อมูลหลักฐาน แต่การมีตัวตนของดาบทำให้เชื่อว่าตำนานน่าจะเป็นเรื่องจริง และปัจจุบันดาบเจ็ดแฉกได้กลายเป็นสมบัติชิ้นที่ 3 ของราชวงศ์ญี่ปุ่น ซึ่งใช้ในพิธีสืบทอดราชสมบัติ อันดับที่ 0 La Tizona La Tizona เป็นดาบของเอลซิสหรือดอนโรดิโก หรือเอลซิสวีรบุรุษผู้กล้าหาญของสเปน ที่ต่อสู้ทั้งกองทัพคริสเตียนและมุสลิม ซึ่งตำนานดาบเล่าว่าแค่ชักออกจากฝักเท่านั้นศัตรูก็ยอมแพ้ด้วยความกลัว หรือกลัวเอลซิสก็ไม่ทราบ ตามตำนานบอกว่าแม้เอลซิสจะเสียชีวิตในสนามรบ แต่ภริยาของเขานำร่างของเขาขึ้นไปกับร่างม้าคู่ใจ เพื่อไม่ให้ทหารรู้ว่าเอลซิสเสียชีวิตแล้ว เพราะอาจเสียขวัญ ผลคือทหารสามารถเอาชนะสงครามครั้งนั้นในที่สุด ส่วนดาบนั้นได้บันทึกว่าอยู่ในการครอบครองของมาควิสแห่ง Falces ได้รับจากกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ในปี 1516 ซึ่งตกทอดมาหลายรุ่น และต่อมาก็ส่งมอบให้พิพิธภัณฑ์มาดริด และปัจจุบันดาบอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในฮัมบูร์กประเทศสเปน อันดับที่-1 Ulfberht Ulfberht เป็นดาบทรงพลังของพวกไวกิ้ง ปกติแล้วไวกิ้งจะต่อสู้ด้วยขวานและหอก ส่วนดาบนั้นใช้เฉพาะคนชั้นสูง โดยหนึ่งในนั้นดาบ Ulfberht เป็นดาบพิเศษกว่าดาบอื่นๆ นอกจากคำจารึก Ulfberht บนตัวดาบที่โดดเด่นแล้ว มันยังทนทานยิ่งกว่า ทะลุเกราะได้ง่าย ทำลายโล่หรืออาวุธเกราะง่ายเช่นกัน อีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นคล่องต่อการใช้งาน ถือว่าเป็นดาบที่คมที่สุดในยุโรปช่วงยุคมืด ไม่มีใครทราบว่าคำจารึกบนตัวดาบคำว่า Ulfberht คือชื่ออะไร รู้แต่ว่าเป็นดาบไวกิ้งมีอายุประมาณ 800-1,000 ปีก่อนคริสตกาล เคยหายไประยะหนึ่งจนกระทั่งปรากฏในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม ถูกพบไปทั่วยุโรป แต่ไม่กี่ดาบที่ค้นพบว่าเป็นของจริง กรรมวิธีการผลิตไม่ทราบ รู้แต่ว่าใช้เหล็กชั้นดี ใช้แหล่งแร่แถวอัฟกานิสถาน ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ